Oui. C'est qui le film? Ça s'appelle comment?
อยากเห็นเขียบ
C'est comment? Bah.
I stick lean back ในวันทูซีเจ คุณ มาเก็บถ้วยมาเก็บถ้วย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่แล้วกดติดตามด้วยนะคะเอ้ยเนาะ ห้าหมื่นใจนะจ๊ะทุกคน
อันนี้ทีมปะมันสิ
เอาไว้ให้ลูกเด้อ เอาอย่าเอาไป ผู้นึงอะ
พอ
เอามาห้องโทรศัพท์อยู่นี่แหม่ นี่เอาไป อันใดให้เอาไปเอาไปอันใดบ่ได้ให้เอาไป Don't be solo ใช่แหละ
นั่นกูมักบ้านสะอาดกูบ่มักบ้านสกปรก
นี่เก็บไปให้เบิด
กูฮู้ ทุกคนเฮ็ดด้วย
มึงมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดไป
อะไร
My God
No.
Put the pillow behind him please.
Okay. I thought that did have it, yeah.
Have here have the plate more bowl.
โอ้
นางบีมาทั้งหมดเก้าวันจ้ะ เก้าวัน เก้ามือรอบนี้ไม่เคยทุกรอบไม่เคยไปโตเกียวแต่รอบนี้จะไปโตเกียว สิไปโตเกียวมึง ว่ามันสิเป็นยังไง
No. No. Okay. Ini mungkin ผู้ใดสิล้างจาน
มึง
ฮะ
It's have the machine just put in there เนี่ยเวลากูใช้มึงก็เป็นซะแบบนี้เนี่ย
เขามาเห็นกับมือ
มึงอยากล้างกับมือกันล้างเขามีเครื่องล้างจานให้อยู่
No มึงสิมึงสิเฮ็ด
มึงว่ามาใกล้ๆกูนี่มาสติ๊กนะ
มึงอยากเฮ็ด
กูสั่งบักปอบนี่อีหลีเด้อกูว่าอีหลี
ผู้ใดสั่งป่วยเจนซี่
กูนี่แหละ
ไม่ดี
ไม่ดีก็ไม่ต้องมึงก็ไม่ต้องทำให้กูเอิ้นมึงแบบไม่ดีสิ ก็ทำให้กูเอิ้นมึงดีๆบ้าง
นิสัยไม่ดี
ห่วย มึงเอาดื่มกูไปไหน
เอ้ยดีมึงสิเมาเนี่ยสิเฮ็ดคือเมื่อวานเด้อยู่บนที่นอนให้ดี
เป็นแต่สัง
อะก็อันนี้นี่ดื่มสิเฮ็ดมึงแลหอนเด้อืม
มึงสิเฮ็ดอิหยังกู
สิเฮ็ดอีหยังสิเฮ็ดคือเมื่อวานเด้
เฮ็ดจังใดเมื่อวานนี่เอาเอา
สิใส่ใส่กรอกอยู่ปากเมียจังซี่
ใส่ใส่กรอกอยู่ปากใส่กรอก
อืม Oh, look at me.
แบรนด์นี่หยัง
I not bring the cream เด้มีบ่
มีฮะใส่กรอกแบรนด์นี่หยังทาเซรั่มกูนั่น
แบงฝรั่งเศส
เซรั่มอยู่ในกระเป๋า
แบงกู เซรั่มอยู่ไสอยู่ไส
อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
นี่
อืม
Oh my god, I cannot connect this. It doesn't work in a
It doesn't work. You cannot connect it.
Yeah, because Japan.
Yes, because it's Japan. That's what your dad say.
Where? This one?
หมออันแอลกอฮอล์ไปทาหน้าให้หน้ามึงบาดให้หน้ามึงลวกบักปอบก็สิบ่ฮู้จักเซรั่มอีหลีสันติเนี่ยมึงก็ไม่ได้หาอะไรเลย
กูบ่มากมีกล้องไรมากอยู่กระเป๋ามึง เจเดน y a pas les monstres.
มันอยู่ในกระเป๋าอีกอันนึงไม่ใช่กระเป๋านี้พุ่นกระเป๋าข้างใน
Regarde, Daddy met quoi, on change?
กระเป๋านี่มันบ่ มีกระเป๋านี้มันเป็น
Regarde, Daddy va regarder pour Jaden, y a quoi, ok? Tu fais quoi?
แนวทาตรงทาตานี่ Another bag inside.
Ok, allez, ciao. Shrek? Hein? Le monstre avec
ห่วย
l'âne. Oui. Regarde.
สิเอาโปรอันนั้นสิเอาโปรอันนี้ขอหาหมื่นใจหานาทีหอดกดให้บ่ได้
Regarde, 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 Shrek. Oh, ce Shrek, regarde. C'est le monstre vert.
อืม
Regarde.
ผู้เจ้าก็ใจร้ายโพด
Fais, il fait beaucoup. Oh, il gratte pas de derrière. Et
ใส่กรอกว่านั่นเออแมน
Comme un. Ok, on va.
ใครจะชอบใครจะฟินก็ฟินไปค่ะกูไม่ฟิน
On dit quoi d'abord à Pipi?
ด้วย
On dit quoi? Bonne nuit, dis bonne nuit. Bonne nuit, mamie. Bonne nuit, Pipi.
Give mommy kiss before you left.
Bisous, mamie. Bisous.
Mwah.
Dis bonne nuit. Je t'aime. Ah. Ask him what he say. Bonne nuit, je t'aime.
บันนุยแปลว่าอะไร
Good. Good.
มันนุ้ยไปว่าอะไร มันนุ้ยไปว่าอะไร ไป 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 เอาลูกมึงนอนหรอกมึงออกมาพี่บักติก คอฟฟี่ โอ้ยเนาะ เสียเอากาแฟ กาแฟเนี่ยเอี้ย ขอหาหมื่นใจบ่มีใครกดมาให้ เออขอหาหมื่นใจแม่
On va aller mon sur la télé. On va.
ไอสติ๊กยอลูกนอนนะไอจะออกไปเที่ยว
Non, la télé ici, la télé elle est cassée. Oh, la télé là-bas.
มันจะคิดว่ามันสิให้ไปบอบักติก
Viens, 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 viens. Daddy va. Ok, yeah.
อยู่กรุงเทพไม่ให้ไปเด้มึงเจ้าค่ะ แต่อยู่ต่างประเทศเดี๋ยวบ่ให้ไปเด้
Oui, dis oui. Oui, daddy. Ok.
ให้แน่กาแฟ เบิดกิน หาหมื่นใจก่อน หาหมื่นใจก่อน
Oui, daddy.
อ้าวแล้วยูบอกว่ายูจะไปนอนข้างในอ่ะเขียบ
Then I'll
แล้วออกมาตรงนี้มันหมายความว่าอะไรอ่ะ อืม อะ
Alors?
คือว่าสิไปนอน
Ici?
แล้วทำไมได้มานั่งอยู่ตรงนี้ daddy ก็ถ้วยยังไม่เก็บเลยนะนี่
To use that? Yeah, yeah, very good. Because I don't know, the T V is not work there. It's like so slow. Anything.
บักสติกนางจังสีคือคนอ้วนมาก
Jency?
เออ
เป็นอะไร I don't know.
ดูเหมือนมึงแบบ
กูบอกว่านี่ฮะ
สติ๊กกูไม่ได้หมายความว่ามึงอ้วนแต่มึงดู สมมติว่าน้องบีบอกราคาไป
Vraiment, c'est pris.
เขาก็อาจจะบอกว่าโอ้โหแพงมากเออจังสิถ้าเกิดว่าน้องบีบอกถูกมาก
Vraiment, c'est écrit.
คนที่ดูเราอยู่คนที่ฟังเราอยู่เขาไม่ได้มีรายได้ somehow เขาก็จะมองว่า โห
Tu mets la main sur la bouche.
มันถูกตรงไหนวะมันก็สิเป็นจังซี่ ออสตินอยู่ออสเตรเลียจ้า โทรหาแม่ซุมือเมื่อเช้านี่ส่งข้อความมามามีอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะครับว่าสัน
Look how he like it.
เที่ยวให้สนุกนะคุณนะ Take off ชุดชุด take off ชุดชุด Your teeth is will not nice same check yeah same donkey
Okay, okay, okay. Là-bas. Eh, donkey.
อืม สวัสดีค่ะทุกคนรู้หัวใจแน่
Oui, le gros ventre.
เจเด่นใหญ่แล้วหนูเจ็ดคนสวยไปไหนนอนจ้ะนอนไอ้สติ๊กอยู่ล้างจานแล้วเหรอ
Alors.
อยู่ก็แค่ put in a machine come on
Ah oui, l'un comme moi,
you ก็แค่เอาใส่เครื่องมันเป็นไร
Ok, we do that. Daddy, il arrive.
เอา
Allonge-toi. Daddy, regarde Shrek, Daddy va faire. Daddy, regarde. Daddy, regarde Shrek.
อันไหนไหนไปล้างจานลูกกำลังอยู่แล้วให้กูบอกดูหลายเลือดสติกเด้อ
Oui, il fait quoi là? Oui, il parle.
เบิ่งหนังไปหัวล่อไป
Il parle avec le monstre. Oui, la tête.
ดูหนังยักษ์เขียว
Oui, regarde là.
หัวล่อ
Regarde. Oui.
เส้น ตื้นค่ะ
Là, il parle avec le monstre, regarde. <laughs>
เส้นตื้นค่ะดองกี้
Tant qu'il parle avec le monstre. Regarde.
เออเนาะหัวไอ้นี่
<laughs> Il fait un sourire.
เออมีความสุขหลายแมนจ้ะ
Oui, il saute sur le mont.
เออ
Il fait des câlins.
ชอบดูชอบดูครอบครัวเหมือนละครเลยนะคะขอบคุณนะคะ
Oui, dans le fauteuil. Hein? Il s'assied dans le fauteuil.
หลวงพ่อหลวงพ่อนอนกับนา แก้วนอนกับ
Il est assis dans le fauteuil. Oui.
พี่กะทิพี่คิมโฮจ้ะอารมณ์ดีแม่นแนะ
Là, là, il s'est assis dans le fauteuil. Hein, Jaden? Là, il est dans le fauteuil, oui.
น่ารักจังเลยไม่เคยเห็นแมนค่ะน่าฮักขึ้นชูมือขอบคุณนะคะ
Ah,
หัวเราะค่ะ
je mets la porte.
ขอบคุณค่ะหัวแซบอืม
Il fait quoi, monsieur?
มาโอ้ยห้าหมื่นใจแล้วนี่หว่ามาใครอยากได้อะไรตามใจให้หนึ่ง ออเดอร์
C'est quoi? C'est l'heure?
ไม่ใช่หนึ่งอย่างนะจ๊ะหนึ่งออเดอร์นะจ๊ะได้แค่คนเดียวยังสิ
Ah, Jaden, allonge-toi, Daddy, il arrive.
อืมอยากได้อย่างบอก มา
Daddy, il arrive. Viens, mamie. Viens, mamie.
เขาอาบน้ำห้อนเบิร์ดกูได้สิบได้อาบน้ำซ้ำมือนี้
Oh, oh, poupou. Et mamie. Oui. Oh,
อืม
c'est le poupou des oreilles. Oh, le poupou des oreilles.
เจเด่นยังมานอน
What time now?
ยัง
What time now?
สี่ทุ่มแล้วเด้สองทุ่มอยู่บ้านเรา
อยู่กรุงเทพสองทุ่ม
อืม
อยู่ฝรั่งเศส
ไม่รู้ว่าปักหมุดได้หรือเปล่าเนี่ย
สองทุ่ม โอเค
เออ ปักหมุดได้อยู่เด้มูเจ้าค่ะ
เฮ้ย c'est qui?
ปกตินั่งมีใส่แล้วมันสิปักหมุดบ่ได้
Monsieur.
ไม่รู้ เดี๋ยวลองดู